เราคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ตั้งเพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศที่ประกอบการเกษตรกรรม ทำงานเต็มใจตั้งใจ ไม่หวังกำไรคือปณิธานตอกย้ำอาจารย์จำเนียนถือธงนำแนวทางพัฒนาเกษตรกรอย่างยั่งยืน
สวัสดีคุณผู้ฟังที่ 94.25 MHz ในช่วงเวลาของ รายการธ.ก.ส.สองแคว เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวัน ศุกร์ในช่วงเวลาบ่าย 3 โมงเย็นถึง บ่าย 4 โมงเย็นกับ เรื่องราวของธ.ก.ส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ มีหลากหลายเรื่องราวทั้งโครงการนโยบายรัฐบาลต่างๆนะครับ สินเชื่อของธ.ก.ส.บริการ เงินฝากของธ.ก.ส.แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของธนาคารธ.ก.ส.นำมาฝากคุณผู้ฟังใน รายการนี้ วันนี้อยู่กับผมนะครับ คมสันบัณฑิต รับหน้าที่ดำเนินรายการตรงนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปฟัง เรื่องราวของธ.ก.ส.ผมมีเพลงเพราะๆมาฝากคุณฟังครับ
ศีลห้าใช้การปฏิบัติดีจะนำความสุขมาให้ แต่ศีลนี้ใช้เทคโนโลยีแล้วจะมีเงินทุนมาให้ สินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนจากธ.ก.ส.สำหรับเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปที่ทำอาชีพเกษตร และใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีแบบ smart farmer วงเงินกู้ขึ้นอยู่กับแผนประกอบอาชีพหรือแผนธุรกิจ กรณีชำระคืนไม่เกิน 1 ปี ดอกเบี้ย 4% กรณีชำระคืนไม่เกิน 10 ปี ดอกเบี้ย 4% 3 ปีแรก พิเศษ ปลอดชำระต้นเงิน 3 ปีแรก สนใจติดต่อที่ธ.ก.ส.ใกล้บ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
ธ.ก.ส.เคียงคู่รู้ค่าประชาชน
อย่าหวั่นไปเลยเธอ เพราะเธอยังมีฉันเป็นเพื่อนใจ จะไม่ห่างหายไปไหน จะคอยให้กำลังใจเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ฉันยังอยู่เคียงคู่เธอ
คุณผู้ฟังครับธกส.เป็นธนาคารของรัฐบาลสังกัด กระทรวงการคลังตอนนี้ธกส.มี ในเรื่องของเงินฝากเรื่องของสินเชื่อ เรื่องของประกันชีวิตและก็เงินฝากในรูปแบบที่ มี สวัสดิการเพราะว่าธกส.มองว่า เกษตรกรที่เป็นลูกค้าของธกส.ทุกวันนี้นะครับมาเป็นลูกค้าธกส.เราเป็นเกษตรกร เราไม่มีสวัสดิการต่างๆเราไม่มีบำเหน็จบำนาญเหมือน ข้าราชการนะครับแต่ถ้าเราฝากเงินกับธกส.ในรูปแบบของ กองทุนทวีสุขนะครับเราก็จะมีเงินก้อนก้อนหนึ่งและมี สวัสดิการนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของ ผู้ที่จะสมัคร ฝากเงินกับธกส.ในรูปแบบของ กองทุนทวีสุขต้องเป็นเกษตรกรลูกค้าธกส.ครับ อายุ 20 ปีขึ้นไปฝากบัญชี 1 คนต่อ 1 บัญชีนะครับ การฝากก็แล้วแต่ รายได้ของเกษตรกรครับ วันละ 1 บาทคือ 365 บาทต่อปี หรือ 600 บาทต่อปี หรือ 1,200 บาทต่อปี 6,000 บาทต่อปี 12,000 บาทต่อปี แล้วแต่ว่า รายได้ของเราจะ มากหรือน้อยก็เลือกฝากได้ครับ ประโยชน์ที่ ผู้ฝากจะได้รับนะครับหนึ่งเลยในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับฝากเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปก็จะได้ไม่ถึงบาทนะครับ แต่ถ้ามาฝากในรูปแบบของ กองทุนทวีสุขจะได้ถึง 3% ต่อปีนะครับและก็จะได้สวัสดิการต่างๆที่ ธกส.มอบให้เลยตั้งแต่ปีแรกนะครับ ก็จะในเรื่องของ วงเงินในเรื่องของการ คุ้มครองเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเงินรับขวัญบุตรแรกเกิด เงินช่วยเหลืองานศพกรณีที่เราเจ็บป่วยทั่วไปหรือว่า เราเจ็บไข้ได้ป่วยต้องไปนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลก็ สามารถจะเบิกชดเชยได้นะครับสามารถจะใช้เงินออมเป็นหลักประกันได้หรือว่า ก็จะมีเงินชดเชยค่ารักษาพยาบาลคนไข้ในกรณีที่เราเจ็บป่วยต้องไปนอนพัก รักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับวันนี้นะครับกับ กองทุนทวีสุขครับเงินฝากที่ให้มากกว่าเงินฝากนะครับให้ทั้งสวัสดิการเราฝากครบอายุที่ธกส.กำหนดไว้60ปีเรามีเงินก้อนหนึ่งไว้ใช้จ่ายในยามที่เรา อายุมากๆนะครับและในระหว่างที่เราฝากเงินเราก็มีสวัสดิการที่มา รองรับชีวิตเราเกษตรกรของเรานะครับวันนี้เงินฝากเพื่อเกษตรกรไทยกับกองทุนทวีสุขครับติดต่อสอบถามได้ที่ธกส.ทุกสาขาใกล้บ้านครับ
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกเกษตรกรลูกค้าธกสมีเงินออมพร้อมสวัสดิการควบคู่กัน
สวัสดิการนั้นคือการคุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เงินรับขวัญบุตรแรกเกิด และเงินชดเชยจากการเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นต้น
เพียงแค่สมัครเข้าเป็นสมาชิกกองทุนทวีสุขของธกส.พร้อมกับเลือกฝากเงินปีละ 1,200 บาท หรือ 6,000 บาท หรือ 12,000 บาท อย่างใดอย่างหนึ่ง
ติดต่อขอทราบรายละเอียดได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ
ออมอย่างพอเพียงเพื่อชีวิตที่เพียงพอกับกองทุนทวีสุข
เป็นลูกศิษย์ที่ดี เป็นคนดีของที่บ้าน ทำในสิ่งที่สร้างสรรค์
ธ.ก.ส.
เป็นพลังของสังคม
สองแควคลื่นคุณภาพชีวิตประชาชน
ธกส.สองแควคลื่นคุณภาพชีวิต ประชาชน เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 94.25 เมกะเฮิรตซ์ นะครับสถานีวิทยุ กระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับคุณผู้ฟังครับยังอยู่ในช่วงเวลาของ รายการธกส.สองแควอย่าลืมนะครับธกส.เป็น ธนาคารของรัฐบาลสังกัด กระทรวงการคลังเรามีในรูปแบบของเงินฝากนะครับ สินเชื่อและธกส.ก็มีใน เรื่องของเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตด้วยนะครับนั่นคือ ประกันชีวิตนะครับกับธกส.รักคุณนะครับเป็นการทำ ประกันคุ้มครองอุบัติเหตุสำหรับ เกษตรกรและก็ครอบครัวของเกษตรกรตั้งแต่อายุ 5 ปีถึง 70 ปีบริบูรณ์นะครับฝากง่ายๆครับเพียง199 บาทต่อปีนะครับก็สามารถจะ มีความคุ้มครองได้ที่พิเศษคือ จะมีการ รับชดเชยรายได้กรณีที่เรา นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับได้ถึงวันละ300 บาท นะครับ ต่อวันต่อปีนะครับวันนี้ก็สอบถามรายละเอียดได้กับเงินฝาก สงเคราะห์ชีวิตของธกส.นะครับ และวันนี้ เกษตรกรที่เป็นลูกค้าธกส.ที่ใช้บัตร ATM ของธกส.อยู่นะครับวันนี้ ต้องการใช้เงิน จะไปกด ATM ตู้ไหนก็ได้กดฟรีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ของธกส.ตู้ของ กรุงไทย ตู้ของบัตร ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับกดได้ฟรีเลยนะครับวันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับแต่ถ้า หลากหลายท่านที่ต้องการเสริมสภาพคล่องของ การใช้เงินของเรานะครับวันนี้ เราเดือดร้อนจำเป็น ต้องมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นในครัวเรือนนะครับธกส.ก็มีสินเชื่อเงินด่วน ACASH และก็ ACASH Go นะครับ ACASH ก็สามารถจะกู้ได้ไม่เกิน 50,000 ACASH Go ก็ สามารถกู้ได้ ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับวันนี้เดือดร้อนจำเป็นฉุกเฉินไปติดต่อที่ธกส.ใกล้บ้านกับสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องนะครับเกษตรกรจะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาหนี้นอกระบบนะครับสอบถามรายละเอียดได้ที่ธกส.ทุกสาขาใกล้บ้านกับสินเชื่อเงินด่วน ACASH ครับ ช่วงนี้พักฟังเพลงสักช่วงหนึ่งครับ
ดูแลอะไรบ้างจ๊ะพ่อ
ก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินยังไงลูก
แล้วต้องดูแลอะไรอีกจ๊ะ
ก็ดูแลลูกไงจ๊ะ
อ้าวพ่อลืมดูแลใครไปหรือเปล่า
อ๋อ ก็แม่ไงจ๊ะ
จ้าแล้วพ่ออย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ
วันนี้ธกส.มุ่งมั่นสร้างกองทุนทวีสุขให้กับเกษตรกร กองทุนทวีสุข เงินออมเพื่อสวัสดิการของเกษตรกรไทย
ธ.ก.ส.สองแคว คลื่นคุณภาพชีวิตประชาชน
ธกส.สองแคว คลื่นคุณภาพชีวิต ประชาชนคุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับเราเจอกันทุกวันจันทร์ ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา บ่าย 3 โมงเย็นถึงบ่าย 4 โมงเย็นที่ 94.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับคลื่นนี้ วันนี้ เราเดินทางกันมาถึงช่วงท้ายของรายการธกส.สองแควแล้ว วันนี้ผมคมสันบัณฑิตคงจะต้องนำ รายการธกส.สองแคว ลาคุณผู้ฟังไปก่อนและคงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เชิญรับฟังรายการธ.ก.ส.สองแควอัปเดตข่าวสารมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทางสวท.พิษณุโลก FM 94.25 MHz โดยทีมงานธ.ก.ส.จังหวัดพิษณุโลก